สวัสดีครับ ผม Asuradech นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ WordPress กันต่อนะครับ ก็คือการที่เราลง WordPress เป็นครั้งแรกนะครับ ด้วยโปรแกรมหรือว่า ปุ่มไอคอนจาก Hosting ของเรานะครับ โดยอัตโนมัติเนี่ย ก็จะพบว่านะครับมันจะมีส่วนของแถมขึ้นมานะครับ เมื่อเราลองไปดูหน้าเว็บไซต์ หรือว่าหน้าบล็อกของเรานะครับ หน้าเว็บบล็อกของเรา จะพบว่ามันมีส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ อย่างเช่นนะครับ Hello World นะครับ แล้วก็เป็นคอมเมนต์นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ลิงก์ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะติดมากับตัว WordPress Install WordPress แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเรามีหน้าที่เคลียร์ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็น post sample นะครับ หรือว่าเป็นตัวอย่างแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเว็บบล็อกของเราเลยนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการก็คือว่าให้เรามา เคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์ให้หน้า เว็บบล็อกของเรามันว่างนะครับ ก็เริ่มไปที่โพสต์ก่อนเลยนะครับ ก็คลิกมาที่โพสต์ จากนั้นก็จะพบว่ามี Hello World เมื่อสักครู่นี้นะครับโพสต์เอาไว้นะครับ วิธีการลบก็คือกดที่ Trash นะครับ หรือว่าจะติ๊กถูกข้างหน้าก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีหลาย ๆ โพสต์นะครับ เราสามารถติ๊กถูกตรงคำว่า title มันก็จะติ๊กถูกทุกอันนะครับ จากนั้นเราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับว่า move to trash นะครับ การลบทั้งหมดนะครับ กรณีนี้มีอันเดียวเราก็กด trash ตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาเมาส์ชี้มันจะขึ้น ตัวหนังสือขึ้นมานะครับ เมื่อกด trash นะครับ จะสังเกตว่าจาก all เนี่ย แต่เดิมมีหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ แล้วมันก็จะมาอยู่ที่ trash นะครับ หนึ่งนะครับ ก็ให้เราตามไปลบทิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ trash จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ เอาเมาส์ชี้อันที่เราอยากลบนะครับ แล้วก็กด delete permanently นะครับ หรือต้องการจะเคลียร์ทีเดียวเลยก็เช่นกันนะครับ กดติ๊กถูกตรงนี้ก็ได้ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับว่าเป็น delete นะครับ หรือนะครับ ถ้าเร็วกว่านั้นตรงนี้เลยครับ empty trash นะครับ ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับว่า ถ้ากดตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะกู้กลับไม่ได้นะครับ ก็ให้ระวังสักนิดนึงนะครับ ให้ชัวร์ก็ ติ๊กถูกทีละอัน อันที่ต้องการจะเคลียร์จริงๆดีกว่า นะครับ จากนั้นเราก็ตามมาเคลียร์ตรงนี้ต่อนะครับ ที่หน้าเพจนะครับ หน้าเพจมันก็จะมีหน้าตัวอย่างของมันเหมือนกันนะครับ sample page วิธีการก็เหมือนกันนะครับ ผมจะลองอีกวิธีหนึ่งก็คือกดติ๊กถูกข้างหน้า นะครับ แล้วก็กดเลือก move to trash สังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ trash ยังไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ได้ลบอะไรเลยนั่นเองนะครับ กด apply ก็จะพบว่ามันจะย้ายไปถูที่ trash แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือหรือถังขยะนั่นเองนะครับ ก็ให้เราตามไปลบเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ delete permanently เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมาที่เราจะต้องเคลียร์ต่อก็คือ ในส่วนของ widget นะครับ ลองกลับไปดูที่หน้าบล็อกของเราสักนิดนึงนะครับ widget ก็โดยปกติแล้วมันจะขึ้นอยู่ข้างๆนะครับ ขึ้นอยู่ข้างๆของ หน้าบล็อกนะครับ รวมไปถึงบางบางบล็อกนะครับ บางธีมนะครับ บางรูปแบบก็จะมี widget อยู่ข้างใต้นะครับ อยู่ข้างใต้ หรือว่าอยู่ข้างๆ ในส่วนนี้เราจะเรียกว่า widget นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ต้องการนะครับ ก็ให้เราไปเคลียร์ก่อนได้นะครับ ค่อยใส่ที่หลังก็ได้ ก็ให้เรากลับไปที่หน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ ก็มาในส่วนของ Appearance นะครับ แล้วก็เลือกที่ Widget นะครับ จะพบว่านะครับสิ่งที่นำไปแสดงบนหน้าเว็บไซต์ หรือว่าหน้าบล็อกของเราเนี่ยก็คือส่วนนี้นะครับ จะอยู่ด้านขวามือ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือนะครับ ที่เราสามารถเอาไปใช้ในภายหลังได้นะครับ ก็คือว่า วิธีการเนี่ย เราเคลียร์ออกมาก่อนนะครับ เราเคลียร์อันที่เราไม่ต้องการ จับวาง ไว้ในที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ จะสังเกตว่านะครับ widget ของ WordPress ธีมนี้นะครับ จะมี สอง ส่วนด้วยกันนะครับ สอง ส่วนด้วยกัน ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละธีมนะครับ บางทีก็จะมี หนึ่ง บางทีก็จะมี สาม ก็ขึ้นอยู่ กับแต่ละรูปแบบนะครับ เมื่อเราเอาออกหมดแล้วนะครับ เราลองมา ดูหน้าบล็อกของเรานะครับ ลอง refresh สักครั้งหนึ่ง จะพบว่า widget ได้หายไปหมดแล้วนั่นเองนะครับ เราสามารถใส่ที่หลังได้โดยการที่กลับมาที่หน้า Appearance แล้วก็ Widgets นะครับ ให้เราทำการใส่ข้อมูลที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น กล่องค้นหานะครับ Search ก็ให้เราทำการกดคลิกค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ลากมานะครับ ลากมา มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็รอมันเซฟนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ลองไปดูที่หน้า WordPress ของเรานะครับ หน้าบล็อกของเรา ลอง refresh ดูนะครับ ก็จะสังเกตว่ามีกล่อง search ขึ้นมานะครับ ตามที่เราปรับปรุงในหน้านี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้ปรับปรุง widget นั่นเองนะครับ ก็จะมีเครื่องมืออยู่อันหนึ่งนะครับ ที่แตกต่างจากชาวบ้านเขานะครับ ก็คือ กล่อง text นั่นเองนะครับ จะเป็นกล่องที่ไม่สำเร็จรูปนะครับ เราสามารถตกแต่งได้เองนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นสำเร็จรูปก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องรู้โค้ดหรือภาษาคอมพิวเตอร์หรือภาษา เอช ที เอ็ม แอล ต่างๆ เพื่อที่จะเขียนกล่องนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่รู้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็จะสังเกตว่าสามารถใส่ตัวหนังสือ text ธรรมดาก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้นะครับ ก็เราลองกด text มาวาง จะพบว่ามันว่างเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเราลองไป refresh ดูเนี่ย จะพบว่าไอ้เจ้ากล่องนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทดสอบดูนะครับว่าโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ที่เราเขียนขึ้นเนี่ยถูกไหม หรือว่าเป็นภาษาไทย ลองลองเป็นตัวหนังสือเปล่าๆก็ได้ อย่างเช่นนะครับ ทดสอบ widget นะครับ อ่า นะครับ ก็เป็นเนื้อหาทดสอบ widget ตัวตัวหนังสือธรรมดานะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเซฟนะครับ ก็รอให้เซฟเสร็จนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าบล็อกของเรานะครับทำการกด refresh นะครับ ก็จะพบว่ามันจะขึ้นแสดงโชว์แล้วนั่นเองนะครับ ในส่วนของหัวข้อ title นะครับ มันก็จะตัวใหญ่นิดนึงนะครับ ส่วนเนื้อหาตรงนี้ก็จะตัวเล็กลงมานะครับอย่างเช่นว่าถ้าเพื่อนๆรู้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล อย่างเช่นภาษา เอช ที เอ็ม แอล ที่เอาไว้ทำลิงก์นะครับ อย่างเช่นลิงก์ไปยัง Google นะครับ เราก็เขียนภาษา เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับ ก็ลองทดสอบดูนะครับ ทำการเซฟนะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้าบล็อกของเราแล้วลอง refresh ดูนะครับ ก็จะพบว่าจากตัวหนังสือธรรมดาที่เราเขียนด้วย เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็จะกลายเป็นลิงก์นะครับ พอเรากดคลิกดูเนี่ย ก็จะลิงก์ไปยัง Google นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ โอเค ในส่วนของ widget ตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาปรับที่ Appearance แล้วก็ Widget นะครับ เพื่อเคลียร์นะครับ เคลียร์ แล้วก็ค่อยใส่ที่หลังนะครับ ในส่วนขั้นตอนเคลียร์บล็อกให้ว่างเปล่านะครับ ก็คือลบอันที่เราไม่ได้ใช้งานที่มันติดมากับ WordPress นะครับ ให้เป็นโล่งๆนะครับ เราค่อยใส่ข้อมูลที่หลังก็เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ